ก็สวัสดีในยามค่ำคืนครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็ จะเข้ามาดูหนูนะครับ ที่มาดักในเหมืองหินอ่อนนะฮะกับผานโมนะครับ ที่มาดักกันกับผานโมแล้วก็หมวดเอ็มนะฮะตอนนี้ก็ผานโมอยู่นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้มาสองคนครับ ชินก็ไม่ไหวแล้วหลับไปแล้วตอนนี้ก็3 ทุ่มจะ4 ทุ่มแล้วครับเพื่อนๆฮะเดี๋ยวเราก็เข้าไปเลยครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมนี่นะครับผมทางช่องทาง YouTube นะครับอ้ายเสือพาลุยนะครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กับพัน นโมด้วยนะครับไปดูเลย ทางเข้ามันอาจจะดูวังเวงหน่อยนะเพื่อนๆนะไปดูทางเข้านะ ดูนะ ป่าเปอร์ให้เพื่อนๆเนี่ยเครือตำลึงใหญ่ๆครับใครอยากไปฝานดองเหล้านะครับผมแล้วต้มกินนะ เนี่ยเพื่อนๆนะ ผีเขี้ยวสองตาอัปราชยังเมอมะอุเมธรณีอยู่แล้วหรือยังยูโลกวิทัวนุตลังคุ้มครองลูกด้วยเพียง นะฮะก็เป็น ความเชื่อนะฮะ นี่ก็จะเป็นบ้านร้างนะครับที่ผมมากันนะ บ้านร้างครับผมนี่ฮะ บ้านร้างของคนงานนะครับ ร้างมาแล้วน่าจะอยู่ประมาณ 40 ถึง 50 ปีได้ครับตรงนี้ เป็นเมืองหินอ่อนร้างนะครับเพื่อนๆนะ รอยไก่ป่ารอยอะไร ก็ มาดูกันเลยครับผมดูกันแบบ real time นะ ตอนแรกว่าจะมาดักปลาไหลตรงนี้ก็ไม่ได้มาสักทีเลยเพื่อนๆ วันนี้ไปดักอยู่ที่อื่นไม่ติดเลยปลาไหลต้องใส่จะหมดสระเดี๋ยวตรงนี้ผมต้องลองมาใส่ดูก่อนสักสองคันสักสองหลังอะถ้าเกิดปลาไหลตรงนี้ติดแสดงว่ามีผมก็จะมาใส่ หลายๆครับ หลายๆหลายๆหลังเลยเพื่อนๆ ไปก็เข้าไปครับรกมากฮะรก นี่ก็ต้องระวังตัวเองนะครับ ดูแลตัวเองฮะต้อง safe นะต้องมีรองเท้า safe ให้อย่างดีนะครับผม ยังไงเพื่อนๆเข้าป่าเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยนะ ต้องมีมีดนะครับเพื่อนๆมีดคมๆนะ มีดคมๆเล่มยาวๆหน่อย ดีที่สุดครับต้องมีมีดให้คมที่สุดนะยิ่งคมเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเพื่อนๆผมจะบอกให้ เข้าป่ารกๆนี้นะต้องมีมีดให้คมไว้ฮะ เผื่อเราจะเจอ สิ่งไม่คาดคิดนะเพื่อนๆนะมีดคมๆมาช่วยเราได้แน่นอนครับ
จ๋าไม่รอ
จ๋าก็รออยู่ใกล้ถึงแล้วเพื่อนๆ ได้ไหมลูก กลิ่นสาบหนูเพียบเลย กลิ่นสาบหนู หนูมันมีนะเพื่อนๆมันยังหากินทั่วอยู่ด้วย นี่ก็เป็นป่าหญ้าไซนะฮะเนี่ยรอยหนูนะเพื่อนๆนะโมนี่รอยหนูออกมาลูก อย่าสักครู่เพื่อนๆมีกลับอยู่เปล่าหนูมีนะเพื่อนๆหนูมันมุดป่าหญ้าไซนะเพื่อน แต่วันนี้ทำไมถึงทาหน้าขาวครับจะได้หมานไปเมื่อวานไงเพื่อนๆอาบน้ำเสร็จก็มานอนเล่นหน่อยพักนึงก็มาครับเพื่อน ไปดุนกลับไปเรื่อยๆหนูจะหลุดเพื่อนๆหนูติดแล้วแต้มแรกจะหลุดแล้วนะฮะ นั่นครับนั่นครับนั่นครับ เดี๋ยวสักครู่ครับสักครู่สักครู่
อีกแล้วนะ
นี่ครับผมแต้มแรกครับแต้มแรกอยากจะขดแมงเลยขวงหนา <laughs> หนึ่งแต้มครับไหนกลับหายครับเพื่อนๆจะดูกันครับ
ติดหนู
กลับหายกลับหายโอ้โหมันลากก็ได้ไงหนูกลับไม่ลั่นด้วย มันลากก็ได้ไงวะ สารวัตรจริงๆเดี๋ยวนะเพื่อนๆ
น่าคือจะหนูมันน่าจะไม่ลื่น ใช่ไหม
ใช่ แป๊บนึงนะครับ กลับมันขึ้นสนิมมันอาจจะไม่ลื่นนะเพื่อนๆ เอาใหม่เอาใหม่ใส่ใหม่ สักครู่นะฮะ ยืมกลับเขามาเพื่อนๆแล้วกลับมันไม่ได้ใช้มา2 ปีแล้วมันขึ้นสนิมที่เอาปิ่นมันอะที่ไรมันครับมันเลยหนูมันดึงไปแล้ว <laughs> มันเลยไม่ลั่นเพื่อนๆต้องมาถูสนิมออกหน่อยฮะไปครับดูคันต่อไปครับ ได้อีกหนึ่งแต้มแล้วเพื่อนๆนี่
ไหนกลับอยู่ไหน
นี่ครับ
โอ้โห
นี่เพื่อนๆแจ๋วแจ๋ว แหลมเลย
จ๋าบอก หนูไม่ได้เลย
นี่ฮะ
ก็ยังไม่ถึงกลับ
ยังไม่ถึงกับน้ำโมเลย นี่กับของพ่อจ๋าอยู่เลย
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวนะโอ้ยแล้วหนูมันดึงไอ้ สายแทบขาดเลย เดี๋ยวนะเพื่อนๆ หนูมันก็ออกไปบ้างนะเพื่อนๆนะ นี่ครับแต้มที่2ของผมนะ เหยื่อหายไปไหนวะลูก
มันน่าจะลากเหยื่อไปกินแล้วมั้ง
เดี๋ยวนะสักครู่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูเหยื่อกันนะครับ แม่งเอาไปแดกนะฮะ
แต่หนูไม่มีเหยื่อนะ
ไม่เป็นไร
เหยื่อหนูหมดแล้ว
จ๋ามี
เอาหมดไปก่อนนะคะ
แล้วนี่พ่อถึงเอามาเพื่อไง นะ ตัวสวยๆตัวอ้วนๆเพื่อนๆ
ช่วย
น่าจะ4ตัว3ตัวโลนะไอ้หนูขนาดนี้นะเพื่อนๆนะ หนูมันอ้วนนะ
ก็กินเยอะ
หนูมันอ้วนมากมายถ้าหน้าหนาวหน้าแล้งหนูมันจะกักตุนอาหารนะเพื่อนๆแล้วไปเก็บกักตุนอาหารมันเลยจะอ้วนดูอ้วนท้วนสมบูรณ์
ก็
นะฮะ แหลมเลยครับเพื่อนๆ
โน หลับ
นี่ครับ สวยๆครับ ไปดูคันต่อไปครับสักครู่ โอ้ ควันออกปากเลยเพื่อนๆวันนี้น่าจะติดลบประมาณ 14-15 นะครับเดี๋ยวจะไปดูของพานโมกันเพื่อนๆไปดูพานโมครับคันแรกอยู่ตรงไหนไม่มีคันใช่ไหม ของพานโมคันแรกเพื่อนๆดูรอยหนูวิ่งออกมาทางนี้ ดูสิดูสิ ตรงไหนเอ่ยจากข้างในเหรอ นี่ของพ่อจ๋าไม่ใช่เหรอ
อืม
อ้าว
เลี้ยงหนู
มันเป็นกับเกือกมานะ
อืม
เจ้าของหนูไงกับเกือกมา ก็นู่นนะกับเกือกมาพ่อจ๋านะ
ของจ๋า
แล้วก็หมูว่าของหนูอะ
ของแถวฝั่งนู้น
ยังไม่ถึง ของน้ำโมอยู่ทางนี้
ฮะ
ของน้ำโมอยู่ทางนี้ อ้าวงงอีกแล้วกูกับเจ้าของก็งง กันนั่นเนี่ย
งงครับของใครกับของ
ของน้ำโมอยู่ทางนี้ เห็นนะเพื่อนๆงง กลับหายครับเพื่อนๆ โอ้โหไอ้แผงเขา นู่นครับนี่ เฮ้ย ไม่ใช่แผงเท่าไหร่ไอ้พุก อีกสักครู่นะเพื่อนๆ
ไหน มีแข็ง
นี่เพื่อนหนูพุกใหญ่ครับหนูพุกใหญ่ ไปต่อเลยครับ อีก3คันสุดท้ายครับของพันนโมกับพันชินนะครับ
ไหน
ไปดูกันครับ ปรากฏว่าพานนโมพลาด3-4หลังเลยครับของผมก็ได้อยู่ประมาณ
สาม
นี่ครับผมก็เป็นแต้มที่ผมได้เที่ยวแรกนะครับ คุณเบิกเลยหนู เพิ่งติดนะฮะนี่ครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับช่องไอเสือพาลุยนะครับผมนี่เที่ยวแรกนะครับเดี๋ยวเที่ยวสองนั่งคุยเล่นกับน้ำโมกันนะไปฟังเสียงครับเที่ยวสองครับโอเคครับสวัสดีครับ จะสวัสดีทำไมจะดูเที่ยวสองไหม <laughs> โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมกับพาน้ำโมด้วยนะครับ